สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง KwannChannel ในรายการขวัญ MV วันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้อง ฟูนะคะ จะพาทุกคนมาทำ react เพลงนะจ๊ะ พูดได้เนาะนะจ๊ะพ่อมึงสินะคะ ของพร จันทพร featuring จุ๊บแจง เจนจิรา พอดีม่วนนั่นเองค่ะ นะคะนี่ก็เป็นเพลงใหม่ออกมาประมาณวันหนึ่งนะคะหนึ่งล้านสองแสนวิวแล้วจ้า ก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะก็ เป็นกระแสที่ เชิงดีหรือเชิงดีนะคะก็ดีแหละเนาะนะคะก็ดีแหละนะคะเพราะวันนี้ก็ react เพลงแนวนี้ก็จะขอใส่แว่นหน่อยนะคะนิดหนึ่งนะคะ ไปจ้ะไปดูกันนะคะว่า เพลงนี้ นะจ๊ะพ่อมึงสิน่าจะมีท่อนนี้นะ ถ้ามีท่อนนี้คือโอ้ยพีคอยู่นะ นะ ถ้าไม่พีคคงไม่ถึงล้านหรอกจริงปะ อันดับสามไปแหละ ไปจ้ะ มันดูมืดๆนะทุกคน ไปเลยจ้า นะจ๊ะ
บ่มีหยังดีจักแนว จักสิทนไปเพื่อหยังแล้ว วันวันๆเธอหาแต่แนวให้ฉันซ้ำเจอสิทนเหตุหยังอยากมีชีวิตใหม่เธอบอกเธอขอเวลา
เสื้อผ้าดูเกาหลีมาก จริงเสื้อผ้าดูเกาหลีมาก
ปรับปรุงทำความเข้าใจ เธอแก้ตัวมันไปวันวันๆบอกแก้ไขฉันก็เลยสิไปหนี้ไกลจากเธอ หลายปีที่อยู่กับเธอ บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่าง ดีแน่แต่ว่าเพื่อให้ความหวังวันวันๆไป
เสียงจริงเสียงได้มาก
เลิกกันเถอะขอจบจากกัน สิฝากความฝันกับคนหักใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจ บอกทนอีกที นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
อุ้ย
โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร
พอยังตกใจเว้
คืนมา ก็ทนมาหลายปี
ย
จบ กันสักทีดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ คนดี
ชอบดนตรีมากล่าสุดดนตรีดีอ่ะ ดนตรีดูเหงาเหงาอ่ะ
หลายปีที่อยู่กับเธอ บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่าง
อยากได้ดนตรีแนวนี้อีกอ่ะ
ดีแน่แต่ว่าเพื่อให้ความหวังวันวันไป
อาจารย์นิกทำดนตรีแนวนี้อีกนะคะชอบ
เลิกกันเถอะขอจบจากกันสิฝากความฝันกับคนฮักใหม่ แต่เธอยังมาขอโอกาสใจบอกทนอีกที นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็
เนื้อนี้ฉันชอบเนื้อนี้มาก
โอกาสที่เคยให
จะร้อง้ไห้
ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมาก็ทนมาหลายปี จบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา
นะจ๊ะพ่อมึงสิ
ให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
เว้ ย
โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมาก็ทนมาหลายปี จบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ
จบกันนะจ๊ะ
คน
คน
ดี
สวยมาก สวยอ่ะ สวยไม่ไหว สวยไม่ไหวจริงๆนะคะก็เป็นเพลงที่อาจารย์นิค สะเลอปี้นะคะเป็นคนแต่งเนื้อร้องนะคะเอาเพลงเนี่ยก็เป็นเพลงเอาคำฮิตวัยรุ่นนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะก็คือแบบว่า ก็มันตามเนื้อเพลงก็คือแบบผู้ชายคบกันมาตั้งหลายปีนะคะคบกันมาตั้งหลายปีแต่ว่า ก็คือคบกันมาตั้งหลายปีจะเลิกนะคะแต่ว่าจะขอกลับมาขอคืนดีนะจ๊ะก็คือตามเนื้อเพลงก็คืนดีนะจ๊ะนะคะอย่าไปเปรียบเทียบอย่างอื่นนะคะถ้าเปรียบเทียบอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเราจะโดนนะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะก็ เป็นเพลงแบบโรแมนติกนะชอบความแบบข้อความชอบความดนตรีนะคะ ดนตรีของเพลงนี้ก็คือคือเป็นเศร้าดูแบบเหงาอะดนตรีเหงาเหงาดนตรีเชิงแบบเหงาเหงาแบบ เข้าใจเข้าใจแบบเพลงเหงาเหงาไหมแบบสมัยแบบเหมือนแต่ก่อนนะคะเราจะไม่เอ่ยนะคะแต่เราโดนทัวร์ลงอีกนะเหมือนเพลงสมัยก่อนเพลงเหงาเหงาแบบ เออเราจะไม่พูดนะคะเป็นเพลงเหงาๆแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะโดนทัวร์ลงนะเราไม่ขอพูดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงเหมือนคลิปก่อนๆนะคะก็ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ขวัญชอบนะคะก็ฟังฟังทุกวันนะคะแต่ว่าอยากเอามา react ให้ดูก็คือแบบเป็นเพลงที่กระแสตอนนี้กำลังมาแรงมากเพลงนี้นะคะเปิด TikTok ก็เจอ เฟซก็เจอเพลงนี้ไม่เชื่อเราไปเลื่อนดู TikTok ก็เจอนะคะเพลงนี้ยังไงก็ขวัญก็ขอฝากไปด้วยนะคะนะจ๊ะพ่อมึงสินะคะของพร จันทพรแล้วก็จุ๊บแจงเจนจิรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ พอดีมั่วสตูดิโอด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ KwannChannel ของขวัญด้วยนะคะเดี๋ยวขวัญจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
บ๊ายบา ย
โอกาสที่เคยให้
น้ำตาจะไหล
ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมา
เออ
ก็ทนมาหลายปีจบกันสักที
ใจตก
ดีกว่า ไม่อยากจะเสีย